ครูหมอนอิงผู้ติดตามน้องอุ๋งอิงไม่ทนค่ะ หลังจากที่ได้มีคนมาพูดถึงน้องอุ๋งอิงแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นค่ะ กลายเป็นกระแสไวรัลที่แฟนคลับ เอฟ ซี ต่างออกมา save น้องอุ๋งอิง และก็ออกโรงปกป้องค่ะ ค่ะสำหรับการบูลลี่ครั้งนี้นะคะ มาจากไลฟ์สดเกาะติดน้องอุ๋งอิง ซึ่งนั่นก็เป็นครูหมอนอิงนะคะ ผู้ติดตามน้องอุ๋งอิงเนี่ยได้ไลฟ์สดอยู่ค่ะ แล้วก็มี เอฟ ซี นะคะ สอบถามเข้าไปค่ะ เหมือนกับแจ้งข่าวอะเนาะว่ามีคนพูดถึงน้องอุ๋งอิงแบบนี้ค่ะ ค่ะ มีจะมีคนพูดถึงน้องอุ๋งอิงแบบไหนนะคะ เรามาฟังคลิปนะคะ จากไลฟ์สดคุณครูหมอนอิง หรือว่าเกาะติดอุ๋งอิงกันค่ะ ต้องขออนุญาตนะคะจากทาง
เธอตอบไม่ได้
ใช
ช่องเกาะติดอุ๋งอิง Official ด้วยค่ะ
ทำไม่เธอไม่น่าตอบอย่างนั้นเธอต้องให้ฉันตอบ
หนูเป็นคน
แล้วไงเนี่ย
ก็น่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของคนพี่น้อง คนเราถ้าอยากได้อยากมีผู้อื่น ความรู้สึกลึกๆของคนเราน่ะมันแบบ เขาเอิ้นว่าอิหยังก่อนนะ ที่อยากได้อยากมีแต่ว่าเจ้าของบ่มีคือผู้อื่นน่ะแหม
สันดอนแบบ
อัน อิจฉาบ่
ไม่ไม่ไม่อีกเฉยๆไม่มีสา
อ๋อ แล้วบัดทีนี้เราก็สิพยายามเฮ็ดให้ผู้อื่นดูแย่ โดยการที่หา หาอะไรก็ได้ที่ดูแย่ของคนอื่นมาพูด
เอาเขียน
ซึ่งเขาหาอะไรไม่ได้แล้วมาพูด
อ๋อเขาตอบ
เข้าใจบ่
เขาตอบโอ้ยเปียก
เออ
ตูดมาแบบเปียกปุ๊บแล้วกู เอามา
แต่ว่าก็ ก็บ่ได้ว่าไผ
เอามาชอบเนี่ย
ไม่พากัน
ก็บ่ได้ว่าไผ
ถอดโทรศัพท์มาเอาสายชาร์จมานั่งเอามาเสียบชาร์จ
ไม่เป็นไร เพราะว่า ไม่เป็นไร เพราะว่า
ใกล้บ้านบอกทางกูมาได้
ขนาด ขนาดน้องอะพูดตรง
พอมันเลยนะ
ๆ นะ
พอมันเดี๋ยว
ขนาดน้องอะ
พอหน้ามันเลย โอ้โหพอหน้ามันเดี๋ยว
ไม่ ไม่ได้เพียบพร้อมทางด้านร่างกายเท่าเขาอะ น้องยังดูแลครอบครัว
ก็ต้องมาอยู่พี่ฉันจะไปอยู่พุ่น
ได้ สร้างบ้านได้
แต่ว่ามึงเปียก
ทำงานเป็นศูนย์หน้าของวงได้
เปียกว่ามึงแกงสามบาทไอ้มันเดือดใจองศาตู้เลยไม่โดด
คำนี้เราไม่ได้พูดเองนะ คำว่าศูนย์หน้าของวงเราบ่ได้เว้าเอง
เอามาเอาห้าร้อยมา
พ่อโจบอสโจเป็นคนพูดว่าน้องอุ๋งอิ๋ง
เอาหมื่นเอาหมื่นให้
พ่อแหลม พ่อโจ สามคนนี้เป็นศูนย์หน้าของวง
ไอ้หาพี่ไป ห้าร้อยสามคนเออหาเราถึงไหม
พี่หมอนเกิด ใหม่ใหญ่มา เกิดใหญ่มาตั้งแต่น้อยจนเฒ่าซุมื้อนี้ก็บ่เคยรู้สึกว่าเจ้าของเฮ็ดได้ดีส่ำน้อง เพราะฉะนั้น
โอ้ยมันหยังอีกเนาะ
คนที่ว่าคนอื่นไม่ดีน่ะ ก็ไม่น่าจะใช่คนดีหรอก
แม่
คนที่ว่าผู้นั้นผู้นี้บ่ดีก็แสดงว่าคนนั้นเป็นคนดีบ่
ดี
ถ้าเป็นคนดีเราสิว่าให้ผู้อื่นบ่
ดีแล้วที่มันพูดอย่างนี้
ถ้าเป็นคนดีเราก็จะบ่เว้าให้ผู้อื่น
จะเป็นเด็กดราม่าจะหมดอีกหนึ่งดราม่าแล้ว
เพราะฉะนั้นเฮ็ดเรื่องเจ้าของให้มันดี เฮ็ดหน้าที่เจ้าของให้มันดี ทำงานตั้งใจทำงานหาเงิน เลี้ยงครอบครัว ใช้หนี้ใช้สิน ดูแลตัวเอง หาข้าวใส่ปาก
เมื่อแล้ว เอาไป พวง
ทำชีวิตเราให้ดีไม่ต้องสนใจคนอื่นหรอก ถ้าดู ถ้าสนใจคนอื่นแล้วมันปวดหัวใจว่าเรามีดีเท่าเขาไม่ได้
แต่งหน้า
ปวดใจจังเลยอยากได้ดีเท่าเขาอยากมีดีเท่าเขา
เป็นน้ำเตยกับบ่ได้ มันบอกว่าเลิกแล้วเป็นหาเมจีตั้งหาก
ก็อย่าไปเบิ่งให้มันบั่นทอนจิตใจเจ้าของ
เมจีกำลังเห็ดมวยมันอันนี้อยู่มันมันเปล่า
ถ้าเบิ่งแล้ว ถ้าเห็นเขามีความสุขแล้วเจ้าของซักสิตายใจสิขาดน่ะ ก็อย่าเบิ่ง
ปานันมา
ให้สนใจเรื่องเจ้าของ เจ้าของเฮ็ดงานได้ดีแค่ไหน
สองแป้งก็ได้
ไม่ใช่แค่ว่ามาว่าให้น้องอุ๋งอิ๋งนะ คือถ้าคนปกติทั่วไปเราก็จะไม่ว่าให้ใคร สมมุติพี่มอนหันไปเห็นสามนี่ อุ้ย สามคืออ้วนแท้วะ แล้วไง ได้ไปแบกอีสามอยู่ติ
ไม่
กะบ่ มันเป็นเรื่องของเขา ร่างกายเขา ชีวิตเขา เขากินดี มีสุข มีชีวิตอยู่ได้ก็ควรจะดีใจนำเขา
มันเป็นปัญหา มันเป็นปัญหาของเธอที่สายตาของเธอเอียงแล้วฉันอ้วน ฉันหุ่นสวย perfect ดีทุกอย่าง แก้มเขาใน
ถ้าเราเป็นคนดีเราจะบ่ว่าให้ผู้อื่น
จะได้หันกล้องไปทั้งพุ่น
แค่นั้นเอง เพิ่นสอนให้คิดดี ทำดี ตั้งใจทำงาน
มานั่งนะพี่ลูกมานั่งใกล้แม่พี่เดี๋ยวป้าฉันอยู่ฟังพี่
ไปเฮ็ดนำเพิ่นบอก แล้วมันจะดีเอง
สวัสดีนะครับแม่แก้มกับน้องแก้มใหญ่แก้มเล็ก
ถามว่าสูนไหม
นับพูดออกไปนะพ่อเอกพูดพูดออกไปเราไม่ได้นอนดอกเด็กเออเขาเห็นมาไล่ตูดออกไปตูดออกไปหน่อยนึงเออเห็นมาไล่ได้นะจ้าสวัสดีอ๋อคือหันกล้องมาหาฉันนะกล้องหาเธอตัวสวัสดีผู้ชมทั้งเก้าแสนเก้าหมื่นโอ้เย้
สูน สำหรับ
ล่างด้วยนะลูกล่างด้วยนะล่างด้วยนะบนอย่างเดียวไม่เอาล่างด้วยจกไว้เลิกๆด้วยล่างอ่ะ
คนที่มาว่าอะไรน้องก็ไม่ต้องคิดมากนะ ไม่ ไม่ ไม่ต้องคิดมาก เพราะว่าเราไม่ ไม่ได้
ขออะไรเพลงตัวเองก็พอไหมจ้า
สนใจอยู่แล้ว